สวัสดีค่ะนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนในเรื่องของการเขียนแสดงความรู้สึก นะคะ ในหน้า เจ็ดสิบสี่ นะคะ หลักภาษาหน้า เจ็ดสิบสี่ ของน้องป .ห้า จะจะเห็นว่ามีการ เขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็น นะคะแต่สำหรับคาบนี้เราเรียนในเรื่องของการเขียนแสดงความรู้สึกก่อนนะคะ อ่ะพอเปิดปุ๊บเราก็เห็นเลยว่า อ่าอยู่ในช่อง อยู่ในช่องข้อความก็ให้มาเห็นไหมคะอ่าเป็นบทร้อยกรองด้วยการเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นเห็นไหมคะ อ่าลองอ่านดูสิลูก อารมณ์ความรู้สึก จิตสำนึก ที่สร้างสรรค์ บรรจงเรียงร้อยพลัน งานเขียนนั้นจะงดงาม นี่คือการเขียนแสดงความรู้สึกเห็นไหมคะเกี่ยวกับอารมณ์ อารมณ์อารมณ์ของเราเนี่ยเขียนออกไปด้วยอารมณ์ จิตสำนึกเกิดจากจิตนะคะนำมาสร้างสรรค์ คิดอะไรความคิดของเราเนี่ย ความรู้สึกก็คือความคิดความนึกคิดออกมานะคะคิดอย่างสร้างสรรค์แล้วก็บรรจงเรียงก็คือเขียน เขียนออกมานะคะ เขียนออกมานั้นมันจะงดงามเลย ใส่อารมณ์ความรู้สึก แล้วก็จิตสำนึกในการสร้างสรรค์ในการเขียนนั่นเองเห็นไหมคะใช้ความคิดหมดเลย ความคิดความรู้สึกอารมณ์ของเรานี่แหละ งานนั้นก็จะออกมางดงาม อ่านี่คือการเขียนแสดงความรู้สึกนะคะต่อไปก็คือมาดูในหลักนะคะ อ่า หลักการเขียนนะคะหลักการเขียนแสดงความรู้สึก มีปฏิบัติ อย่างไรบ้างลูก ข้อหนึ่ง การเขียนแสดงความรู้สึก รู้จักสะสมคำ นะคะ ทำให้เกิดความคิดใหม่ๆ รู้จักสะสมคำก็คือสรรหาคำ นะคะสะสมคำ ให้เกิดความคิดแปลกใหม่ การรู้จักใช้คำที่หลากหลายนะคะจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตนาการ และความรู้สึกตามได้ นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการสะสมคำ สรรหาคำให้เกิดความคิดแปลกใหม่นั่นเองนะคะ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองนะคะ ใช้ฝึกใช้คำบอกความรู้สึก ฝึกใช้คำบอกความรู้สึก คำที่บอกความรู้สึกเนี่ยมีอะไรบ้างลูก เรารู้สึกอะไรบ้าง รู้สึกรัก ชอบ พอใจ โกรธ เกลียด ว้าเหว่ อิจฉา ชิงชัง แบบนี้เป็นต้นนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย ความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้นนะคะ ฝึกใช้คำบอกความรู้สึก นะคะ บอกความรู้สึกเราเนี้ย ฉันรักชอบ พอใจแบบเนี้ย เวลาเราเขียนบอกความรู้สึกไปเลย นะคะ นี่คือการเขียนความรู้สึก จากอารมณ์ นึกคิดของเรานะคะ ต่อไป อย่างที่สามนะคะ ใช้ถ้อยคำมาเปรียบเทียบเพื่อแสดงความรู้สึก เช่นอะไรบ้างลูก ถ้อยคำเปรียบเทียบ เพื่อแสดงความรู้สึก เช่น เล่าความรู้สึกเสียใจที่สุดในชีวิตของเรา เราเสียใจเรื่องอะไรบ้างอะ หรือว่าบรรยายความรู้สึกที่สนุกสนานตื่นเต้น ที่ได้ไปเที่ยวได้มีโอกาสได้เที่ยวกับเพื่อน อืม นะคะ แบบนี้เป็นต้น และอื่นๆอีกมากมาย ที่เราสามารถ ใช้ถ้อยคำมาเปรียบเทียบแสดงความรู้สึกได้ เราจะได้ตื่นเต้น นี่เสียใจอยู่นะ นี่ตื่นเต้นมากเลย เห็นไหมคะ เหตุการณ์ เหตุการณ์พาไป ที่เราเล่านี่แหละ นะคะ หลักของการเขียนแสดงความรู้สึกเห็นไหมคะ ปฏิบัติได้สามข้อนะคะ รู้จักสะสมคำ ฝึกใช้คำบอกความรู้สึก หรือใช้ถ้อยคำมาเปรียบเทียบเพื่อแสดงความรู้สึก นะคะ หรือเล่าเหตุการณ์ นะคะ เช่นในการเล่าเหตุการณ์ต่างๆ รู้สึกเสียใจ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกดีใจ รู้สึกประทับใจ อะไรก็ว่าไปนะคะ เล่าได้ นะคะ มันอย่างที่สาม อ่า นะคะ นี่คือข้อควร ปฏิบัติ หลักปฏิบัติกันทั่วๆไปเลยค่ะ อ่า จำไว้นะคะ น้องป ห้า การเขียนแสดงความรู้สึกเป็นการเขียนเพื่อแสดงความรู้สึกต่างๆออกไป ให้ผู้ ให้ อ่า ของผู้เขียนให้ผู้อ่านได้ทราบนั่นเอง เขียนความรู้สึกต่างๆออกไปเลย นะคะ ให้ผู้อ่านได้ทราบ อ่า ทีนี้เรามา ตัวอย่างกันบ้างนะคะ ของรู้สึกของน้องอยู่ในหน้า เจ็ดสิบหก ผลแห่งความวิริยะ อ่ะ ดูตามและอ่าน อ่านไปพร้อมกันก็ได้ลูก นะคะ น้องๆป ห้า ดูการเขียนแสดงความรู้สึกที่ลูก ความภูมิใจสูงสุดของผมในปีนี้คือ ผมได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬา วิ่งผลัด สี่คูณแปดสิบ เมตร ของสีเขียว ดังนั้นผมจึงแบ่งเวลาจากการทำการบ้านและทบทวนบทเรียนตอนเย็นวันละหนึ่งชั่วโมง มาฝึกซ้อมวิ่งอย่างสม่ำเสมอ และผมก็รับประทานผักและผลไม้มากขึ้น ทำให้ผมมีร่างกายแข็งแรงขึ้น ผมตื่นเต้นมาก แต่คุณพ่อคุณแม่บอกกับผมว่า ชัยชนะไม่สำคัญ เท่ากับการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ขอให้ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำพูดนี้เอง ที่ทำให้ผมไม่เกร็ง และวิ่งแข่งด้วยความสบายใจ ในที่สุด ผมก็นำชัยชนะมาสู่สีเขียว และตัวเองได้ ผมมีความสุขกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความวิริยะของผมที่สุดครับ เห็นไหมคะ นี่คือเขาเขียนแสดงความรู้สึกออกไป ผลแห่งความวิริยะอุตสาหะของตนนะคะ หรือว่าการฝึกซ้อม เรามาดูว่าความรู้สึกที่เขาเขียนเนี่ย เราสามารถแยกได้ว่าความรู้สึกเนี่ยมีข้อความไหนบ้าง อ่ะดูข้อความนะคะ ความรู้สึกที่เขาเขียน ความภูมิใจที่สุดของผมในปีนี้อ่าความรู้สึกของเขาและเขาภูมิใจเห็นไหมคะ เขาภูมิใจ แล้วเขาก็เล่าไปเห็นไหมคะ ความรู้สึก อีกข้อความหนึ่งก็บอกว่า ผมตื่นเต้นมาก รู้สึกอะไรคะ รู้สึกตื่นเต้นเขาบอกนี่คือความรู้สึกนะ รู้สึกตื่นเต้น อีกอย่างความรู้สึกอะไรอีก ผมมีความสุขกับความสำเร็จ ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ด้วยความวิริยะของเขาเนี่ย ผมมีความสุข เห็นไหมคะ นี่คือความรู้สึกหมดเลยนะคะ ที่ยกตัวอย่างวันนี้พอเราแยกสามารถแยกได้จับได้เลยว่า อ่า ผมมีความภูมิใจนะคะ ในปีนี้ ผมตื่นเต้น ผมมีความสุข นะคะ บอกความรู้สึกได้หมดเลยที่เราเลือกมานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือความรู้สึก อ่า น้องๆ ป ห้ารู้จักสังเกตนะคะ เรียนแล้ว รู้จักสังเกตแล้วก็หาให้เจอว่าการแสดงความรู้สึกเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ อ้าว ทีนี้ใกล้สอบแล้วนะคะ ถ้าเราเจอคำถาม ถ้าเราเจอคำถามแบบนี้ ครูบอกแล้วว่าเราเจอคำถาม เราเจอคำถามหรือว่าข้อสอบอะไรก็แล้วแต่เราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจที่สุดเลย อ่าดูข้อนี้นะลูก เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเขียนแสดงความรู้สึก เพราะฉะนั้นบางคนอ่านข้อใดกาเลย ทีนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ เห็นไหมคะ มีคำว่าไม่ใช่ แต่บางคนอ่านโจทย์ไม่วิเคราะห์อ่านแล้วทำเลย เพราะฉะนั้นอ่านโจทย์ สองเที่ยวก็ได้ค่ะสองครั้งก็ได้เพื่อทำความเข้าใจนะคะใกล้สอบแล้วนี่ครูนำมาบอก ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเขียนแสดงความรู้สึกกอไก่ ทำให้คนอื่นที่เรารับรู้ได้ เอาไหมนะคะกอไก่ ทำให้คนที่เรารักรับรู้ได้ เขียนแสดงความรู้สึกนะคะข้อใดไม่ใช่ ข้อขอไข่แสดงความรู้สึกนึกคิด ขอควาย ฝึกเขียนให้สวยงาม ฮองู รู้ถึงจิตใจของคน เขาถามว่าไม่ใช่ประโยชน์ ไม่ใช่ประโยชน์ ข้อไหนลูกข้อห้า ลองสิลูกลองตอบ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเขียนแสดงความรู้สึกไม่ใช่ประโยชน์นะคะการเขียนแสดงความรู้สึกข้อไหนเอ่ย ตอบเลยค่ะ เห็นไหมคะข้อใดไม่ใช่เราก็วงที่ไม่ใช่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอีก ก็คือขอควายลูกฝึกเขียนให้สวยงามเกี่ยวกับความรู้สึกไหมอะเกี่ยวความรู้สึกไหมลายมือสวยเนี่ย ความรู้สึกของเราแสดงอารมณ์ออกไปแสดงความรู้สึกนึกคิดออกไป ทำให้คนอื่น ที่เรารักรับรู้ได้เห็นไหมรู้สึกยังไงเขียนไปให้เขาอ่านหรือเขาบอกเขารู้สึกของเราแสดงความรู้สึกนึกคิดก็คือเราเขียนแสดงความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ย นะคะแล้วก็รู้ถึงจิตใจของคนอ่าความรู้สึกทำให้รู้สึกถึงจิตใจของคนว่าเขารู้สึกอย่างไร เห็นไหมคะถูกแต่เขาถามว่าไม่ใช่ข้อกอไข่ขอไข่หรืององูนั้นใช่หมดเลยเกี่ยวกับแสดงความรู้สึกนะคะมีประโยชน์เลยนั้นคือเกิดประโยชน์ขึ้น แต่ข้อคอควายไม่เกี่ยวกับนะคะฝึกเขียนลายมือให้สวย นะคะไม่ใช่แสดงความรู้สึกนะคะไม่ใช่ประโยชน์ของแสดงความรู้สึกอีกข้อค่ะ ข้อใดเป็นการเขียนแสดงความรู้สึก อ่าข้อใด เรียนมาหยกๆนะคะ ข้อไก่ ทุกคนควรช่วยกันส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ปลาหายาก ขอไข่ ผมมีความสุขกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความวิริยะของผม ขอควาย ในน้ำทะเลลึก จะเป็นเขตที่มีหมึก มีแสงเพียงสลัวสลัวเท่านั้น หอ ผู้ชำนาญในการใช้ภาษา จะใช้ภาษาได้ถูกต้อง สลัวสลัวกับสลัวสลัวคำเดียวกันนะลูก สลัวสลัวเท่านั้น ข้อความใดเป็นการเขียนแสดงความรู้สึก ทุกคนช่วย ทุกคนควรช่วยกันส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ปลาหายาก ลองดู ผมมีความสุขกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความวิริยะของผม ในน้ำทะเลลึกจะเป็นเขตที่มี ขอโทษนะเอาใหม่ ในน้ำทะเลลึกจะเป็นเขตที่มืดหรือมีแสงเพียงสลัวสลัวเท่านั้น ฮองูผู้ชำนาญในการใช้ภาษาจะใช้ภาษาได้ถูกต้อง ข้อไหนลูก แสดงความรู้สึกนะคะ ข้อไหนเอ่ยป ห้า ข้อไหนเอ่ย ตอบเลยค่ะ แสดงความรู้สึกนะคะ ถูกไหมคะ ข้อสองนั่นเองเพิ่งข้อขอไข่นั่นเองเพิ่งเรียนมานะคะ ผมมีความสุข ผมมีความสุข กับความสำเร็จที่เกิดจากความวิริยะของผม ผมมีความสุข ผมมีความตื่นเต้น ผมมีความตื่น มีความประทับใจอะไรก็แล้วแต่แสดงความรู้สึกออกไป แต่นี่เป็นข้อความนะคะ ก็บอกทุกคนควรช่วยกันส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ปลาหายากเป็นข้อความ นะคะ ไม่ได้เขียนแสดงความรู้สึกทั่วไป ในน้ำทะเลลึกจะเป็นเขตที่มืด ที่ทะเลลึกก็บอกให้ทราบแจ้งให้ทราบ หรือมีแสงเพียงสลัวสลัวเท่านั้น ก็ ก็ไม่ใช่ ผู้ชำนาญในการใช้ภาษาจะใช้ภาษา ได้ถูกต้อง แจ้งให้ทราบบอกบอกนะคะบอกให้รู้ หากเป็นการแสดงความรู้สึก ไม่ใช่ความคิดเห็นนะคะ ก็คือข้อขอไข่นะคะ แสดงความรู้สึกข้อขอไข่ถูกต้องนะลูก ตัวนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้หลักของการเขียนแสดงความรู้สึกที่เราลืมไม่ได้เลยนะคะ ทบทวนนิดหนึ่ง ก็คือรู้จักสะสมคำ ทำให้เกิดความคิดแปลกใหม่ นะเราสรรหาคำมาสะสมคำมาก็คือสรรหาคำ ทำให้เกิดความคิดแปลกใหม่นะคะ ถ้าเราใช้คำที่หลากหลาย ทำให้ผู้อ่านเกิดความจินตนาการตาม นะคะ และความรู้สึกตามได้เลย ถ้าเราใช้คำหลากหลาย เราใช้คำหลากหลายนะคะ สะสมคำ อย่างที่สองก็คือฝึกใช้คำบอกความรู้สึก ที่บอกแล้วว่ารักชอบพอใจ นี่คือการคำนะคะคำคำที่ความรู้สึก อย่างที่สามก็คือใช้ถ้อยคำ มาเปรียบเทียบเพื่อแสดงความรู้สึก ใช้ถ้อยคำมาเปรียบเทียบเล่าเรื่อง บรรยายเรื่องตื่นเต้น ที่สุดของเราเสียใจที่สุดในชีวิต นะคะอย่างที่สามนี่นำมาเปรียบเทียบเอาเหตุการณ์มาเล่า นะคะ นี่คือการเขียนแสดงความรู้สึกของคาบนี้นะคะคาบต่อไปเราจะเรียนในเรื่องของ การ เขียนแสดงความคิดเห็น นะคะและหลังจากนั้นก็สอบเลยนะคะ น้องๆป ห้า ดูงานนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้ใกล้สอบแล้วพยายามอย่าค้างงานนะคะ ทำแบบหัดหน้าเจ็ดสิบเจ็ด อ๋อหน้าเจ็ดสิบเจ็ดสบายเลยลูก เขียนแสดงความรู้สึกที่นักเรียนประทับใจในการเดินทางท่องเที่ยวเหตุการณ์แล้วก็วาดภาพประกอบข้างล่าง น้องไปเที่ยวไหนบ้างก็เล่ามาเลยเขียนมาเลย นี้ของครูเมื่อปิดภาคเรียนที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่พาฉันไปเที่ยวที่ภูกระดึงจังหวัดเลยฉันรู้สึกประทับใจในการไปเที่ยวที่นี่มาก เพราะกว่าที่ฉันคุณพ่อคุณแม่จะเดินขึ้นไปถึงยอดภูนั้นต้องใช้ความอดทนมากระหว่างที่เดินขึ้นนั้นเราได้พบเห็นพืชแปลกๆมากมายและเมื่อ ไปถึงยอดภู จะมีป้ายติดว่าคุณคือผู้พิชิตภูกระดึง ซึ่งป้ายนี้ทำให้ฉันประทับใจมาก ที่ตัวเองขึ้นมาถึงยอดภูกระดึงได้อ่านี่คือตัวอย่างนะคะและน้องก็วาดภาพ วาดภาพตอนขึ้นภูกระดึงอ่าเวลาน้องวาดภาพก็เขียนไปเที่ยวไหนไปเที่ยวทะเลมากับพ่อแม่ช่วงปิดเทอมก็เล่ามาประทับใจอะไรก็เล่ามา อ่าแล้วก็วาดภาพข้างล่างป ห้า ทำได้ชัวร์อยู่แล้วนะคะไม่ยาก นะคะสู้ๆนะคะทุกคนใกล้สอบแล้วค่ะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเอ็ดดูเคชั่นจำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ